เมื่อชาวต่างชาติถามชีวิตในเมืองไทยเป็นอย่างไรบ้าง สวัสดีครับ วันนี้ ES-NEWs ก็มีสาระดีๆมาฝากท่านผู้ชมเช่นเคยครับ โดยวันนี้จะเป็นความคิดเห็นชาวต่างชาติที่ได้เข้ามาตอบคำถามในเว็บไซต์ quora dot com จากคำถามที่ว่าชีวิตในเมืองไทยเป็นอย่างไรบ้าง หลังจากนั้นก็มีชาวต่างชาติเข้ามาตอบคำถามดังกล่าวนี้ไว้น่าสนใจเลยนะครับ ก่อนที่ท่านผู้ชมจะไปฟังความคิดเห็นชาวต่างชาติ อย่าลืมกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับเราด้วยนะครับ โดยชาวต่างชาติท่านแรกที่อาศัยอยู่ในเมืองไทยมา ห้า ปี และใช้เวลาส่วนใหญ่ในกรุงเทพมหานคร เขาเข้ามาตอบคำถามดังกล่าวนี้ไว้ว่า ฉันจะพูดจากประสบการณ์ของฉันเอง โดยสรุปคุณอาจจะมีสไตล์ชีวิตที่แตกต่างมากมาย อย่างปาร์ตี้ในกรุงเทพมหานคร วิถีชีวิตในเชียงใหม่ หรือจะเลือกที่จะเป็นนักกอล์ฟวัยเกษียณในหัวหิน ไปจนถึงผู้รักชายหาดในภูเก็ต แต่เสน่ห์อย่างหนึ่งคือแทบไม่มีไลฟ์สไตล์ไหนที่กล่าวมาข้างต้นนี้เหมาะสมสำหรับฉันเลย มันจะเป็นเรื่องง่ายกว่าหากว่าฉันอาศัยอยู่ในกรุงเทพมหานคร ฉันมีสวนสาธารณะดีๆให้วิ่ง sport club สำหรับชาวต่างชาติที่ทำงาน ห้างสรรพสินค้าที่มีทุกอย่างที่ต้องการ และร้านอาหารที่มีดนตรีสดคล้ายกับในสหราชอาณาจักร ข้อดีคือ ถ้าฉันอยากไปทะเลหรือภูเขาทางเหนือ ฉันสามารถขึ้นเครื่องบินได้ในราคาต่ำกว่า ห้าสิบ ดอลลาร์ และพักในโรงแรมระดับ ห้า ดาว ในราคาที่ต่ำกว่า หนึ่งร้อย ดอลลาร์ คอนโดมิเนียมที่ฉันพักมีสระว่ายน้ำและห้องฟิตเนสที่ทันสมัย ฉันเคยอาศัยอยู่ที่ประเทศจีนและฮ่องกง ต้องบอกว่าราคาเช่าแพงเป็นสองเท่า สำหรับในประเทศไทย ราคานั้นสมเหตุสมผล แต่กลับได้คอนโดที่สวยงาม โดยรวมแล้วคนไทยใจดีและเป็นกันเอง และหากเปรียบเทียบระดับการบริการที่คุณได้รับจากบ้านเกิดของฉันนั้น ไทยดีกว่ามาก ส่วนคอมเมนต์ถัดมา ชาวต่างชาติท่านนี้ได้เข้ามาตอบคำถามดังกล่าวนี้ไว้ว่า ฉันรู้สึกว่าที่นี่เหมือนบ้านของฉันเลย แม้ว่าฉันจะเกิดและอาศัยอยู่ในสหราชอาณาจักรเป็นเวลา สามสิบสอง ปีแล้ว และถึงแม้ว่าฉันจะเดินทางไปยุโรปบ่อยพอสมควร แต่ภายในสองสัปดาห์แรกของการมาถึงประเทศไทย ฉันรู้ว่าที่นี่คือบ้านของฉัน ทุกอย่างทำให้รู้สึกดีขึ้นในประเทศไทย ถึงแม้ว่าประเทศนี้จะค่อนข้างร้อน แต่ฉันถือว่าสิ่งเหล่านี้ไม่ใช่ปัญหาสำหรับฉันในประเทศไทย อาหารนั้นมีรสชาติที่ดี และทำให้มีสุขภาพที่ดี และสดชื่นขึ้น ผลไม้ที่นี่มีรสชาติที่หวานและฉ่ำ และมีตัวเลือกมากมายที่คุณมักจะใช้เวลาหลายชั่วโมงในการตัดสินใจ ส่วนความคิดเห็นชาวต่างชาติท่านถัดมาได้กล่าวไว้ค่อนข้างที่จะยาวเลยนะครับ เขาอธิบายว่า มีหลายสิ่งที่ชอบเกี่ยวกับประเทศไทย ผู้คนเลือกที่จะอาศัยอยู่ที่นั่นด้วยเหตุผลต่างๆนานา แต่ไม่ใช่เพราะว่ากรุงเทพที่ฉันใช้เวลาส่วนใหญ่ของฉันอยู่ที่นั่นจะเป็นเมืองที่สวยงามหรอกนะ จริงๆจะพูดอย่างนั้นเลยก็ไม่ได้ นั่นเป็นความเข้าใจผิดอย่างแท้จริง แต่ที่นี่เป็นสถานที่ที่เปิดกว้างและน่าสนใจ วัฒนธรรมมีความครอบคลุมมากกว่าทุกสิ่งอย่างที่ฉันเคยเห็นในสหรัฐอเมริกาหรือยุโรป สถานที่สามารถเข้าถึงได้ง่ายโดยรถไฟที่มีการเพิ่มสถานีใหม่ตลอดเวลา ส่วนแท็กซี่ก็ราคาถูก แต่ถ้าคุณไม่ระวัง คุณอาจจะติดอยู่ในการจราจรเป็นเวลาหลายชั่วโมง มันจะเป็นประสบการณ์ที่น่ารื่นรมย์มาก ถ้าคุณสามารถอยู่และเดินทางใกล้สถานีรถไฟฟ้า บี ที เอส หรือรถไฟใต้ดิน กรุงเทพมีของกินให้เลือกมากมาย นอกจากการกินอาหารข้างทางในทุกส่วนของเมืองแล้ว กรุงเทพก็ไม่สกปรก แม้ว่าบางส่วนของประเทศจะมีราคาไม่แพงก็ตาม พื้นที่อื่นๆของประเทศเหล่านี้มีตั้งแต่เกาะต่างๆ เช่นเกาะลันตา ไปจนถึงจังหวัดทางเหนือของเชียงใหม่และเชียงราย ล้วนแล้วแต่เป็นประสบการณ์ที่แตกต่างกันมาก และไม่เหมือนกรุงเทพมหานคร แต่มีความสนุกสนานในแบบฉบับของตัวเอง ส่วนชาวต่างชาติท่านถัดมาได้มีมุมมองต่อคำถามดังกล่าวนี้ว่า คนในสหราชอาณาจักรมักจะถามฉันว่าทำไมฉันถึงเลือกเกษียณอายุในประเทศไทย ฉันต้องตอบอย่างนี้ว่า นอกจากผู้คนที่เป็นมิตร ผู้หญิงสวย หรือแม้แต่บุหรี่ที่มีราคาหนึ่งในสิบของบุหรี่ในสหราชอาณาจักร และความจริงที่ว่าฝนก็ไม่ตกทุกวันอย่างที่ใครหลายคนคิด ฉันอาศัยอยู่ในบังกะโลที่มีเพดานสูง ห้องนอนต่างระดับพร้อมห้องนั่งเล่น พร้อมพื้นที่ส่วนตัวรูปตัว แอล ขนาดใหญ่ ห้องครัว ห้องน้ำเต็มรูปแบบสองห้อง ระเบียงพร้อมราวบันได ลานด้านหลังพร้อมห้องซาวน่า โรงจอดรถที่มีหลังคา และสวนขนาดใหญ่ที่มีต้นไม้สามต้นสำหรับในสหราชอาณาจักรคุณจะต้องจ่ายประมาณ สองพัน ปอนด์ต่อสัปดาห์สำหรับทั้งหมดที่ได้กล่าวมานั้น แต่ในที่นี่ในดินแดนแห่งรอยยิ้มนี้ ฉันจ่ายน้อยกว่า สองพัน ต่อปี หรือประมาณ สิบแปด ปอนด์ต่อสัปดาห์ แต่ในสหราชอาณาจักร สิบแปด ปอนด์ต่อสัปดาห์ คุณจะได้รับแค่เพิงหมาแงนสำหรับที่นั่น ส่วนความคิดเห็นชาวต่างชาติท่านถัดมาได้มีมุมมองว่าตอนนี้มันค่อนข้างแพงขึ้นเรื่อยๆ อยู่กับว่าคุณอาศัยอยู่ที่ไหน หากคุณอาศัยอยู่ในเมืองใหญ่ก็ไม่ต่างอะไรจากการใช้ชีวิตในฟลอริดามากนัก อากาศร้อนทุกวัน ฉันคิดว่าคนไทยโดยทั่วไปเป็นมิตรมาก และได้เห็นรอยยิ้มของแพทย์และทันตแพทย์มากมาย ในเมืองใหญ่เช่นกรุงเทพมหานครนั้นดีมาก ฉันสามารถชมกีฬาและรายการทีวีสำคัญทั้งหมดได้เหมือนกับที่ฉันอาศัยอยู่ในสหรัฐอเมริกา อย่างไรก็ตามการอยู่ที่นี่ถูกกว่ามาก หากคุณอาศัยอยู่ในพื้นที่ชนบทยิ่งจะแตกต่างอย่างมาก ความคิดเห็นชาวต่างชาติท่านถัดมาได้อธิบายว่า ฉันเป็นชาวอเมริกัน ถ้าถามว่าการใช้ชีวิตในประเทศไทยเป็นอย่างไรน่ะหรอ คุณแค่ตื่นมาทานอาหารเช้า ต่อด้วยไปเรียนหรือทำงาน คุณแค่มีความสนใจในธุรกิจของตัวเอง และจะไม่มีใครสนใจว่าคุณกำลังทำอะไร หรืออยู่กับอะไร ทุกคนจะสนใจธุรกิจของตัวเอง คุณจะชอบทุกอย่างที่อยู่ตรงหน้าคุณ และคุณจะชอบวันดีๆ และจะทำมันอีกครั้งอย่างจริงจัง การใช้ชีวิตในประเทศไทยก็เหมือนกับการใช้ชีวิตอยู่บ้านของคุณ ที่ที่คุณอาศัยอยู่ในตอนนี้นั่นแหละ ความคิดเห็นต่อมาได้กล่าวว่า คนไทยมีอัธยาศัยดีและเงียบสงบ อย่าพูดเสียงดังในที่สาธารณะ เพราะมันอาจจะไม่เหมาะสม วิธีที่ดีที่สุดในการอาศัยอยู่ในประเทศไทยคือ การที่คุณสามารถพูดภาษาไทยได้ เมื่อรู้ภาษาและจะพบว่าคนไทยเป็นประเทศที่น่าสนใจที่สุดในโลก ผู้คนมักชอบช่วยเหลือทุกคน พวกเขาพยายามอย่างดีที่สุดเพื่อช่วยคุณเมื่อคุณต้องการสอบถามพวกเขา แต่มันก็ยากมากอะนะสำหรับพวกเขาที่ช่วย เพราะภาษาคืออุปสรรค เมื่อคุณชินและปรับตัวให้เข้ากับวัฒนธรรมของพวกเขา คนไทยเข้าใจได้ง่าย สิ่งที่สำคัญที่สุดคือ หลีกเลี่ยงการลุกลานวัฒนธรรมของพวกเขา ส่วนความคิดเห็นต่อมาจะเป็นความคิดเห็นของชาวต่างชาติท่านสุดท้ายนะครับ เขาได้เข้ามาตอบคำถามดังกล่าวนี้ว่า เป็นสถานที่ที่มีเอกลักษณ์เฉพาะ แม้ว่าคนไทยส่วนใหญ่จะนับถือศาสนาพุทธ แต่ภาคใต้ของประเทศนี้ส่วนใหญ่เป็นชาวมุสลิม ทางภาคเหนือเช่นเชียงใหม่อากาศค่อนข้างเย็น ส่วนภาคใต้ค่อนข้างร้อนชื้นเหมือนประเทศอื่นๆ ในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ อาหารที่นั่นอร่อยมาก ผู้คนก็เป็นมิตร มีสถานที่ท่องเที่ยวมากมาย ฉันได้เห็นชาวต่างชาติมากมายที่นี่ สถานที่ส่วนใหญ่มีชื่อเสียงในเรื่องหมู่เกาะที่สวยงาม คุณจะสามารถเที่ยวเกาะ ดำน้ำตื้น และกิจกรรมอื่นๆได้ แค่บอกชื่อก็พอ คนไทยส่วนใหญ่สามารถพูดภาษาอังกฤษได้ แต่ก็ไม่คล่องสักเท่าไหร่ พวกเขาเคารพในกษัตริย์และราชวงศ์ของเขาตั้งแต่สมัยโบราณ และหวังว่าชาวต่างชาติจะทำเช่นเดียวกัน โดยรวมแล้วเป็นการดีที่ได้มาที่นี่ ครับก็จบลงไปแล้วนะครับสำหรับความคิดเห็นชาวต่างชาติที่ได้เข้ามาตอบคำถามที่ว่าชีวิตในเมืองไทยเป็นอย่างไรบ้าง ท่านผู้ชมล่ะครับ ฟังแล้วรู้สึกเช่นไร อย่าลืมคอมเมนต์มาพูดคุยกันใต้คลิปวิดีโอนี้ด้วยนะครับ แต่ถ้าหากท่านผู้ชมฟังแล้วชอบ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดปุ่มติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องของเราด้วยนะครับสำหรับตอนนี้แอดมินเองก็ต้องขอตัวลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่ใน episode หน้า สวัสดีครับ